อันนี้ไม่หกเหรอหก ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ล้างอยู่แล้วรถ <laughs> พี่ก็มีกลวยทำไมไม่ใส่กลวยอ่ะ
อันนี้มันล็อกได้แป๊บนึง เออเออเออ
เออเออเออนั่นเห็นไหม
เอากล้วยไป
อืมยัง
กล้วยซื้อมาเมื่อวานเลย
เอออันนี้ง่ายกว่า เออ เห็นไหมสีมันเห็นสีป่ะสีออกเหลืองๆ พอเทอันเก่าแล้วโอ้โหโคตรดำเลยอ่ะโคตรดำเลยอ่ะ อันนี้กระป๋องละหนึ่งลิตรกระป๋องละหนึ่งลิตรเราใส่สองลิตรครึ่งใช่ไหม
สองจุดแปด
สองจุดแปด อ๋อ นี่เอาอ่าช่างไทม์ช่างไทม์ ช่างไทม์พัทยามาใส่ให้ บ่าวแจ็คหมดปัญญา ไม่เคยทำไงก็เลยได้ช่างใหญ่ ของเมืองพัทยา
รถตัวเองไม่ซ่อม
มาทำให้ <laughs> อันนี้ขวดที่สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้ขวดที่สองอยู่นะลิตรที่สอง ลิตรที่สองก็ใส่ให้เต็มเลยใช่ไหม
ใช่ ขันน็อตข้างล่างหรือยังเนี่ย
ฮะขันแล้วนี่เมื่อกี้
<laughs>
ขันต้องขันให้มันแบบตึงๆฮะ Cb500x แล้วก็ดูตรงนี้นะมันมันขึ้นแล้วเห็นไหมโอ้น้ำใสแจ๋วเลยเห็นไหม <laughs> เนี่ย
เออ
เอาไว้ เอาถ้ามันใส่เฮ้ยระวังนะเลยเปล่า
เลยที่ไหนกะแล้วยังไม่ถึงครึ่งเลย
ถ้าสมมติมันเลยมันใส่ไปสามลิตรล่ะถ้ามันล้นอ่ะทำไง
เดี๋ยวมันก็เดนออกเองไงพี่มันมีอันนี้อยู่น้ำมันเครื่องล้นอ่ะ
เรา สูบออกเหรอ
อืมมันมีสายทิ้งอยู่ตรงนี้สองเซนอ่ะข้างล่าง
อันนี้ถ้าสมมติว่ามันใส่สองลิตรแปดก็ประมาณนี่เห็นป่ะเราเห็นป่ะ
เอาไงน้ำมันอ่ะมันต้องไม่ต่ำกว่าตาแมวสองเนี่ยอยู่กึ่งกลางกำลังดี
เอาเลยขึ้นมาสักหน่อยดิ
ก็มันยังไม่ได้ถึงสองจุดแปดเลย
<laughs> อืม
เดี๋ยวพี่สตาร์ทมันก็ลงมันต้องขึ้นไปเลี้ยงเสื้อสูบอีก
นั่นมันเต็มแล้วนะไม่ใช่
เดี๋ยวมันลงไปอีก
อ๋อ มันมีขีดตรงนี้นี่ เนี่ยมีขีดตรงนี้ให้เราเห็นด้วยโอเคนะ
นี่
มันต้องเหลือแค่สองขีดนี้ใช่ไหม
ขีดละร้อย ใช่
เออ เข้าท่า ยี่ห้ออื่นมีแบบนี้เปล่าพอแล้ว
บางบางยี่ห้อยังไปสองขีดเลย
ก็เล่นเอียงมา โอเค
น้ำมันเครื่องเกินไม่เป็นไรหรอก
แล้วนี่เราลองสตาร์ทเลยป่ะ หรือว่าเราต้องปิดฝาก่อน
ปิดฝาดิ
อ๋อ
น้ำมันเครื่องเกินดีกว่าน้ำมันเครื่องขาดพี่
โอเค อันนี้ก็หมุนให้มันตึงๆพอใช่ไหม
แน่น เอาผ้าอันหมุน
โอเคเนี่ย
อ่ะลองเอาผ้าจับดิติดไหม อืมพอ
โอเค
ไปดูน้ำมันเครื่องเก่าดิหมื่นโล
เออ เกือบหมื่นแหละ เกือบหมื่นนี่ไงน้ำมัน น้ำมันสี สีดำเอาย้อมผมได้นะเนี่ย <laughs> โอเค แล้วหลังจากนี้ไปเราก็ต้องขับได้อีกหนึ่งหมื่น เนาะ ยี่ห้อเนี่ย อันนี้ก็ใส่อีกครึ่งหนึ่ง สรุปแล้วคือเราใส่ ลิตรครึ่ง
ล้นล้นล้นใส่ช้าๆดิ
ไหนล้นแล้วเหรอ
ใส่ช้าๆดิ
ล้นละ มันเข้ารู้
พอ พอแล้วพอแล้ว
ฮะ
อ่ะเอาออกเลยเสร็จแล้ว
ชัวร์นะ
ที่จริงอ่ะอันเนี้ย
มัวแต่คุยกันเพลินอ่ะ ลืมถ่ายคลิปอ่ะ ตอนที่เอาน้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำอ่ะ อืม ว่าเปิดฝาแล้วก็แกะวิธีแกะจะใดเนาะ อืม บ่เป็นหยังเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ดูอ่ายอดจ่ายก็แล้วกัน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทรอบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับอ่าเปลี่ยน น้ำยานะครับ หล่อเย็นหม้อน้ำนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ สำหรับมันน้ำมันเครื่องนะ บ่าวแจ็คเปลี่ยนยี่ห้อใหม่ ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวตอนกลางคืนนะครับ ประมาณทุ่มเนาะ บ่าวแจ็คก็จะไปทดลองดูว่าการขับขี่ความรู้สึกมันจะเป็นจะใด จะได้จะใดนะ ตามไปดูนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ สวัสดียามค่ำคืนนะครับท่านผู้ชม บ่าวแจ็คขับรถออกมามาทดลองอ่า รถแหมแล้วครับ เพราะว่าบ่าวแจ็คเพิ่งเปลี่ยนน้ำมัน น้ำมันเครื่องเนาะน้ำมันเครื่องยี่ห้อนี้นะครับ เพิ่งจะเคยเปลี่ยนครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ อ่ายังไม่เคยใช้มาก่อนนะครับอ่าเพื่อแนะนำนะครับ เพื่อแนะนำว่าอ่าน้ำมันตัวนี้ ใช้แล้วดีประมาณนั้นก็บ่าวแจ็คก็เลย ไม่แน่ใจก็เลยลองเอามาขับเลยนะครับ พอถ่ายน้ำมันตอนเช้าเสร็จนะครับ แล้วตอนเย็นเนี่ยเวลานี้นะครับบ่าวแจ็คก็เลยเอารถมาลองขับดูนะครับ ว่าการขับรถเป็นยังไง ความอ่ารู้สึกมันเป็นยังไงเนาะครับ แต่ที่แน่ๆเริ่มต้นนี้นะบ่าวแจ็คก็เริ่มรู้แล้วนะครับ เริ่มรู้ว่าอ่า อาจจะใส่เกียร์ใส่เกียร์ง่ายขึ้นนะครับ ปกติบางครั้งบางคราวนะบางครั้งบ่าวแจ็คขับรถเนาะเกียร์บางครั้งมันก็จะลงยากอะ่ะ เปลี่ยนเกียร์ยากแต่ตอนนี้โอเคแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวบ่าวแจ็คขับรถไปที่ ที่อ่าไม่มีรถก่อนนะครับ จะลองเร่งดูเนาะว่าแรง แรงเร่งอ่ะมันเป็นยังไง ก็มาอ่าทดลองบนถนนสุขุมวิทนี่แหละ ในพัทยาเนี่ยแหละครับ ไม่ได้เป็นไหนไกลนะครับ ใส่เกียร์นี่โอเคเลย มันไม่ติดขัดอ่ะ มันมันโอเคอ่ะไม่ใช่ว่าเราเอา อ่าอะไรเขานะ ไม่ได้มา ยอเขานะ แต่จริงๆเนี่ยเห็นป่ะเวลาบ่าวแจ็คสับเกียร์มาตะเกีย สบายสบายเลย โอเคเลย โอเคเลย ใส่เกียร์ได้ไอดีขึ้น ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มสิบสี่นาทีนะครับ ไอ้น้ำมันเก่าบ่าวแจ็คนาใช้มาหนึ่งหมื่นกิโลแล้วนะครับ เปลี่ยนถ่ายจากศูนย์บิ๊กวิงนะครับ จริงๆแล้วมันก็ต้องหกพันเนาะแต่บ่าวแจ็คอ่าลองให้มันขับหนึ่งหมื่นอาการมันก็ไม่เปลี่ยนไม่ไม่เป็นอะไรไม่มีอาการอะไร ก็เลย ประหยัด ประหยัดมาอีก ตั้งสี่พันห้าพันกิโล แต่ตอนนี้บ่าวแจ็คอาเปลี่ยนน้ำมันตัวใหม่นี่นะครับบ่าวแจ็คก็จะวิ่งอีกหนึ่งหมื่นแล้วค่อยเปลี่ยนนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ออกลองบิดดูเนาะมันเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน ครั้งวันแรกอ่ะ มันก็รู้สึกว่าเครื่องมันแบบหายใจออกโล่งเนาะ มันก็คล่องคล่องตัว อันนี้ก็บิดได้ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ นะครับ มันบิดแรงกว่านี้ไม่ได้เพราะรถมันมีอยู่เนาะ เดี๋ยวไปที่โล่งๆก่อน เดี๋ยวไปลองอ่าถนนโล่งๆไปทางไอ้เส้นกรุงเทพนะครับ นี่มาทดลองถนนเส้นนี้เลยนะครับ เส้นที่บ่าวแจ๊คเคยทำคลิปที่ขับรถแล้วเกือบไปถึงอ่า เกือบไปไอ้ทางด่วนอะด่านทางด่วน นี่ครับท่านผู้ชมเนี่ยอ่าจะลองบิดไปเรื่อยๆเลยนะครับ รู้สึกว่าไอ้รถมันจะไหลลื่นกว่าเดิมนะครับ กว่าไหลลื่นดีกว่าอันเก่านะครับ เนี่ยขับเอ้ยลื่นลื่นลื่นดี โอเคบิดแล้วเนอะบิดแล้วเนอะ ขับดีแฮะ โอเคเดี๋ยวไปไม่ไกลนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นไปทางอ่าด่วนทางด่วนทางอ่ามอเตอร์เวย์ เดี๋ยวหาทางเลี้ยว กลับนะครับ ของมันใหม่ๆเนาะน้ำมันมันใหม่ใส่เครื่อง มันก็ ทำให้รถเฮามันวิ่งดี เดี๋ยวเราจะยูเทิร์นตรงนี้แหละเดี๋ยวถ้าขับไปข้างในอีกนะมันก็จะเป็นอ่า เก็บตังค่าทางด่วน แค่นี้ก็ได้พอแล้วล่ะ โหถนนนี่น่าบิดมากเลยไม่ค่อยมีรถเลยนะเนี่ย จอดตรงนี้ได้เปล่า <laughs> ไม่มีคนเลยจะกล้าจอดเปล่าวะแจ็ค กล้าเนาะ กล้า ไม่เป็นไร เออจอดอย่างนี้ก่อน เพราะมันยังไม่ดึกนะตอนนี้ก็แค่ทุ่มยี่สิบสี่นาทีเองอ่ะ อืม เดี๋ยวเปิดไฟแมบแมบก่อน เออนี่ อันนี้ก็คือถนนงามแห่งถนนหนึ่งเนอ ถนนหมายเลขเจ็ดหรือว่าไงก็ไม่รู้ นี่ ถ่ายไงอีกถ่ายไงอีก สุดยอด <laughs> เดินแบบสักหน่อยเดินแบบสักหน่อย ไปขับรถแค่นี้แหละมาลองมารถเอ่อมาดูว่ารถมันเป็นจะใดขับแล้วโอเคแล้วก็กลับบ้านได้เนาะ เนาะท่านผู้ชมเนาะ พอในพัทยานี้เดี๋ยวค่อย นานๆแล้วเราค่อยมาใหม่ ถนนนี้กว้างดีขนาดก้อย
สำหรับคลิปนี้นะครับก็บ่มีอย่างมากนะครับ เพียงแค่บ่าวแจ็คอยากมาแค่ทดสอบรถตัวเองนะครับ มาทดสอบน้ำมันเครื่องยี่ห้อใหม่นะครับ ที่บ่าวแจ็คเพิ่งใช้ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ ก็รู้สึกว่าโอเคอยู่โอเคอยู่ ขับรถมันเหมือนมันปิวเลยอ่ะ มันไหลลื่นไหลลื่นไหลลื่นเลย โอเคครับบ่าวแจ็คกลับบ้านนะเนอะขับรถปิกบ้านนะเนอะ I love you.
สนับสนุนช่องเพียงแค่กดไลค์กดติดตามเต้าอี้บ่าวแจ็คก็ชื่นใจแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้ามีอย่างคอยติดตามนะครับ